มาช้าอยู่ห้านาทีนะครับ แต่มันสว่างเร็ว
ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยครับ ชานชาลาจะอยู่ทางด้านขวามือของท่าน โปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่ง โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยครับ ชานชาลาจะอยู่ทางด้านขวามือของท่าน โปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดสอง รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานี Su-ngai Kolok สุดปลายทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat ครับ ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสาร เนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้นะครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐม สถานีศาลายา สถานีบางบำรุ เป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทาง และหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีก ขอขอบคุณครับ
บวมบอกจะสองเก้าคันเลยอะ